ผลการทดสอบรองเท้าเดินป่าคู่นี้จากผาชูธงจะเห็นว่าตัวรองเท้ามีโคลนติดอยู่ นี่คือสภาพการใช้งานจริง Timberland Motion Access Mid Rage Up Hiking Boot หน้าตาไม่เหมือนรองเท้าเดินป่า ถ้าตัดไอ้น้ำหนามข้างล่างนี้ออกนะ เหมือนรองเท้าผ้าใบใส่เที่ยวปกติทั่วไป แต่มันคือรองเท้าเดินป่าและมัน match กับชุด all black ของผมมาก โอเค สรุปสามสิ่งที่อยากจะบอกนะครับ หนึ่งคือรองเท้านุ่มกว่าที่คิด ทีแรกนึกว่ามันจะแข็งกว่านี้ คือผมอ่ะมีรองเท้าที่ราคาแพงกว่านี้ แล้วมันแข็งกว่านี้ แต่ว่าตัวนี้มันนุ่มกว่า สองคือรองเท้ากันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ยืนยัน ถ้าเกิดว่าคุณไม่จุ่มลงหมดข้อนะ เอ่อ จากตัวรองเท้าคุณจะเห็นว่าตรงปลายมันเนี่ยมันจะไม่มีโคลนติดอยู่ อันนี้ก็คือผมใช้ขับมอไซค์ตอนเอ่อไปทริปนะครับ ประมาณ สามชั่วโมงอ่ะ ฝ่าฝนไปนะครับ ไปทั้งไปแล้วก็กลับ แต่น้ำไม่เข้า อันนี้ อันนี้ยืนยัน แต่มันอาจจะรองเท้าใหม่ด้วยแหละ สาม คือกริปดีมากนะครับ สำหรับป่าทั่วไปที่มีแบบว่าหิน ดินโคลน ดินเหนียว โดยเฉพาะดินเหนียว คือดินเหนียวอ่ะมันจะเข้าไปติดกับตัวพื้นรองเท้าใช่ไหมมันไปอุด มันไปอุดดอกยาง แล้วทีเนี้ยเวลาเราเดินเนี่ยมันก็จะลื่น เพราะว่ามันไม่มี มันไม่มีดอก แต่ว่าอันเนี้ยดินเหนียวมันเข้า มันไม่เข้าไปติดไง ไม่หนักนะ ไม่หนักนะ รองเท้ารองเท้าไม่หนัก ราคาถ้าติดอยู่ข้างกล่องนี่คือ แปดพันสองร้อย นะครับ ถ้าติดอยู่ข้างกล่องก็คือ แปดพันสองร้อย นะครับ แต่ว่าผมไปเห็นในแอปส้มอ่ะ สามพัน กว่า ซึ่งมันก็แปลกดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผมได้มา ผมกดเข้าไปมันอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่ากว่า แต่ว่ามันตกมา สามพัน กว่านี้ผมก็แปลกใจอยู่ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นโปร หรือเขาเคลียร์สต็อก อันนี้ อันนี้ไม่รู้เลยนะครับ คือ <laughs> รองเท้า made in Cambodia นะครับ แล้วตอนนี้มันก็เลยแบบว่ามี เออ เรามีปัญหาเรื่องเพื่อนบ้านเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า ราคามันเลยตก <laughs> อันนี้ อันนี้มโนไปเรื่อยนะครับ ไม่เกี่ยวนะ ไม่น่าจะเกี่ยว เพราะรองเท้ามันน่าจะขายทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ อ๋อ จริงๆมี มีเสื้อด้วย เออ ผมลืมมันมีเสื้อด้วยนะครับ เท้าออกไป อันนี้เอาไปด้วยแต่ว่าไม่ได้ใส่ข้างบนเขานะครับ กลัวเสื้อมันเปียก แล้วผมขี้เกียจแบบทำความสะอาด ผมก็เลยเอาไปแต่ไม่ได้ใส่ เฮ้ยเท่ป่ะ เท่อยู่ด้วยดิ ไว้ใส่ ทั้งหมดนี้ฟังดูดีเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากจะบอกทุกคนเหมือนเดิมว่า มันไม่มีหรอกไอ้รองเท้าเดินป่าที่มันจะดีสุดครอบจักรวาลนะนะครับ มันแค่แมทช์กับผมแล้วก็ป่านั้นพอดี แค่นั้นนะครับ